ครับเพื่อนๆนะ
เทน้องทั้ง
ตู้ลำโพงตู้นี้ก็ดังได้นะ แต่ว่าเสียงเบสก็ มันไม่นุ่มนวล เสียงเบสมันน่าจะมากกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขั้นว่าอัน เกิดเป็นปีอืดได้เขาไว้นาอายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อเด้อโลกให้หำหน
volume ก็เป็นคอกแคก แต่ว่าเบสก็ปรับได้นะ อืม จริงๆแล้วจะต้องเบสแรงกว่านี้เหรอ เดี๋ยวแกดู volume ก่อนนะ เผื่อ volume เขาอาจจะ เสื่อมสภาพลงไป แต่ตอนนี้เอามาดูนะ มาดู volume ก่อน มันปรับได้อยู่นะ
คือสินีนั้นไปหาผู้ไม่มาสมสน
อืม ปรับให้เสียงเปลี่ยนไปได้จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนนี้ครับ ลุ่มเบสเขานะ แต่ว่าในส่วนนี้ ไม่ใช้แล้วนะครับ แฟลชไดรฟ์ เอ็ม พี สาม นะ ก็แบบนี้เลยนะครับ เวลาเร่งนะครับ วอลลุ่มขึ้นจนสุดแล้วเนี่ย ก็วัดดู ขาสองกับขาสามของเขานะครับ นี่เนาะ นะครับ สองกับสามกันนะ โอ้ไม่ถนัดเลย ผลปรากฏว่าก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ไม่ได้เป็นที่นี่นะ ไม่ได้เป็นที่นี่หรอกนะครับ จะเป็นที่บอร์ดนี้ถูกต่อตรงหรือเปล่า ก็เลยทำให้ สัญญาณที่ออกจากบอร์ดนี้เข้าไปตรงๆหรือเปล่า อันนี้ผมผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าสัญญาณ ก็เข้ามาในบอร์ดนี้ก่อน แต่นี่มีการซ่อมแซมมาแล้วก็ต่อตรงเข้าไป ไม่ไม่แน่ใจเลยนะครับตอนนี้ แต่เบสก็บอกว่าเบาลงมากนะครับ แล้วเราจะไปบูต ขึ้นได้ไหมนะครับ ในส่วนของ วงจร ในส่วนโทนนะครับ จะเป็นไปได้ไหมนะครับ หากแม้นว่าวงจรนี้เขาไม่ได้เสียหายแล้วมันจะบูตขึ้นได้ไหมนะครับ เอ่อดำเนินการนะครับ อา ตำแหน่งนี้นะ เอา สิบ เค นี่เข้าเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะ ด้านบนเป็น ยี่สิบสอง เค นะ ตัวเดิมไม่ได้เอาออกนะครับ คว่ำเข้าไปเลย ดีขึ้นนิดเดียวเองนะ ไม่มากนะ นิดเดียวนะ เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็นปัญหาที่บอร์ดนี้ไม่ทำงานนั่นแหละครับ ที่ตัดวงจรออกไปแล้ว คือคือบอร์ดนี้เขาจะทำให้ เสียงดีขึ้นนะ เพราะว่าเขามีแอมมีคอเรเซอร์แล้วนะครับในนี้นะ ก็พอดีบอร์ดนี้เขา ไม่ทำงานละนะครับ แต่ถ้าทำอย่างนี้ก็เบสก็ แรงขึ้นนิดนึงนะ นิดเดียวนะครับ สังเกตได้อยู่แต่มันนิดเดียวนะครับ ก็ได้แค่นี้ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อน สังเกตได้นิดเดียวนะครับ ไม่ไม่มากเลยบอร์ดนี้เสียนะ
เมียตังวนติดบูนดม เมียนจูเมียนจูวันลังปีเมียงอยเมียนเมียตังวนติดบูนดม อันจีน
นะครับนะ จบคลิปวิดีโอไว้ สวัสดีครับ